เดี๋ยวเราต้องหากิ่งไม้ฟาดไปที่นาง นางจะได้หันมาเห็นเราโดยบังเอิญ ถ้าหากว่าเราเทวินลงไปทั้งคราบผีเสื้อทองแบบนี้
เก็บสิ
นางต้องกลัวแน่ๆ
เพคะองค์หญิงหม่อมฉันกำลังดูดอกสวยๆไหมคะ
หญิงยังไม่ได้ดอกไม้สักดอกเลยเนี่ย
ได้แล้วไหมคะผมฉันหิ้วไปไว้ข้างหลังแล้วไหมคะ
ไหนแล้วไม่เห็นเห็นเลย
องค์หญิงอย่าเล้าหรือใช่ไหมคะผมฉันหลง
โอ้ โห
ไม่นางข้าหลวง
นี่ครับ
ไหมคะ
ดูสิเนี่ย
อะไรไหมคะ
อะไรตกใส่หญิงก็ไม่รู้เนี่ย
อุ้ยช่วยกันดูสิช่วยกันดู
ไม่เห็นมีอะไรเลยไหมคะองค์หญิงใช่ไหม
ตัวอะไรหรือเปล่าฮะ
หรือว่าจะเป็นขี้นกก็ไหมคะองค์หญิง
ขี้นกเหรอ
ฉันรอเลยนะเพคะ ไม่มีอะไรหรอกเพคะองค์หญิงคิดมากเพคะ
ไม่หันมาดูทางนี้เลย
ไม่มีอะไรแน่นะ
ใช่เพคะไม่เห็นมีอะไรเพคะ
ไม่มีอะไรหรอกไหมคะเก็บดอกไม้ต่อนะไหมคะเอาไปเก็บ
จ้ะ
อยู่ตรงนี้
ดอกไม้
ดอกไม้ก่อนไป
งั้นรีบเกิดจอเถอะ รีบกลับเมืองนะเร็วๆเข้าสิ
ยังไม่มีใครเห็นครับ
ไม่มีใครมองมาข้างหลังเลย
โอ้โห
ลองฟังอีกรอบ
แต่ถ้าเรื่องจริงแล้วเห็นครับแต่ในเรื่องยังไม่เห็น
ไม่มีเหรอเนี่ย เร็วๆสินี่ตัวเล็กเก็บดอกไม้ให้หน่อยได้ไหม
นี่ครับฝากให้กองกระหม่อมเลยก็
โอ๊ยนี่ไม่นางข้าหลวง
โอ้โห
เพคะ
หญิงว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
แสดงว่าตั้งใจครับ
ใครจะไปเข้าหญิง
ไปดูให้ทั่วสิที่นี่มีอะไรหรือเปล่า
เอาดูให้หมดดูไหนดูสิ
นี่นี่นี่
หาสิ ดูสิ
ไปดูซิว่ามีไหมอะเอา
ไหน มีไหม ไม่เจอ
ดูให้ทั่วเลยนะ
ไม่เห็นมีไหมคะองค์หญิง
ตรงนู้นล่ะไปดูตรงนู้นสิ
ไหน ไหนดูสิ
ดูดีแล้วเหรอฮะ
มีไหมเนี่ย อ้าวไม่มี
มองดูข้างหน้าซิมีไหม ดูดีๆแล้วเนี่ย
ดูสิข้างหน้านะนะ
ดูให้ทั่วสิ
ก็ทั่วสิมีไหม
ดูให้ทั่วนะมีหรือเปล่า
ไม่มีเลยอ่ะ
โอ้โห
ไม่นะคะระวัง
เห็นไหม
โอ้โห เออเอาแล้วครับตกใจวิ่งหนีแล้วครับ ไปแล้วเฮ้ยวิ่งโอ้โห นี่ครับ